สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอของโปรดของที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็มีทั้งสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางแล้วก็มีส่วนที่ใช้แล้วก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันที่ท้ายวิดีโอนะ มาพูดถึงเรื่องของสกินแคร์กันก่อนดีกว่า มีตัวนี้หลุดเข้ามาซึ่งเป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ว่าพักเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสาลี่ใช้อันเนี้ยบ่อยนะคะ เป็น Neutrogena Visibly Clear Pink Grapefruit Daily Scrub นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทยไม่มีขาย แล้วก็รุ่นที่มีขายที่เมืองไทยเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเม็ด bead เขาจะละเอียดแล้วก็เยอะ แล้วก็เป็น Daily Scrub จริงๆ ก็คือสามารถสครับหน้าได้ทุกๆวัน แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้ง ไม่ทำให้หน้าเป็นขุย ไม่ทำให้แบบผิวระคายเคืองอะค่ะ มันดีมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีbudget ที่จะไปซื้อพวกเครื่องล้างหน้า ไม่ว่าจะเป็น Clarisonic Clinique หรือว่าของ Philips อะไรพวกนี้นะคะสาลี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้พอใช้ทุกวันนะคะ มันจะลดอาการการเกิดสิวอุดตันได้ อันนี้คือสิ่งที่สาลี่ชอบเขานะ พักหลังเนี่ยสาลี่ขี้เกียจเอาเครื่องคลินิกของสาลี่ไปชาร์จสาลี่ก็ใช้อันนี้มาเรื่อยๆเช้าเย็น แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีจริงๆนะคะ อาจจะต้องฝากซื้อฝากหิ้วกันนะ ราคาที่เมืองนอกก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ยูโรนะคะ ใครที่กำลังจะไปเที่ยวเมืองนอก หรือมีญาติจะไปเที่ยวเมืองนอก ทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยลองหาซื้อรุ่นนี้กลับมาใช้นะคะ แล้วก็ลองดูชอบมากๆเลยนะ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Hair Care นะคะ อันนี้จะเป็นของสิ่งที่ Subscriber คนดูของสาลี่ส่งมาให้นะคะสาลี่ถ้าจำไม่ผิดอันนี้มาจากนอร์เวย์มั้งนะ เป็นของ Avon ค่ะสาลี่เชื่อว่าของ Avon บ้านเราก็น่าจะมีอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะ Avon Techniques สามร้อยหกสิบ Nourishment Moroccan Argan Oil นะคะ ก็เป็นน้ำมันใส่ผมพูดง่ายๆนะคะ จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้หรือว่าหน้าตาแบบนี้แต่ขอให้เป็นพวกแบบ argan oil น้ำมันที่บำรุงผมอะเพราะว่าสาลี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมมันแห้งสาลี่สระผมแล้วก็ลงครีมนวดอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษไม่ได้หาครีมอะไรมาบำรุงเป็นพิเศษ ก็รู้สึกว่าปลายมันจะแห้งๆ มันไม่ได้แตกปลายนะ แต่รู้สึกแค่ว่ามันแห้งๆเฉยๆนะคะ ก็ลองใช้อันนี้หยิบอันนี้มาใช้ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันช่วยให้ปลายผมเนี่ยดู smooth ขึ้น แล้วก็ดูมีน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยไม่ชี้ฟูอะไรประมาณนี้ค่ะ ลองดูแล้วกันใครที่มีปัญหาเรื่องปลายผมที่อ่อนแอนะคะ แห้งๆ ก็หาพวกน้ำมัน argan oil อะไรพวกนี้มาใช้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพงของ high-end counter brand ก็ได้ ลองไปดูที่ Avon ดูนะคะ แคตตาล็อกของ Avon ว่าเขามีอะไรแบบนี้ขายไหมที่เมืองไทยนะ ทีนี้ผ่านมามาถึงเรื่องของ เครื่องสำอางกันบ้างนะคะ มาดูที่สีสันบน แก้มกันก่อนละกันสาลี่ชอบใช้พวกครีม blush หรือว่าเป็นพวกแบบเจล blush ช่วงหน้าร้อนมาก มันให้ลุคที่แบบเป็นธรรมชาติดีนะคะ แต่ก็ต้องเลือกเหมือนกัน เลือกอันที่แบบไม่มันวาวจนเกินไป อย่างเช่นของ Bobbi Brown ไอ้ Pot Rouge อะค่ะ เป็นครีม blush ที่ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ริมฝีปากเนี่ยสาลี่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันวาวจนเกินไปเวลาใช้สำหรับคนหน้ามัน มันยิ่งทำให้ดูหน้ามันมากขึ้นนะคะ ตัวที่สาลี่แนะนำเลยก็จะเป็นของ Chanel แต่ว่าของ Chanel เนี่ยก็ราคาสูงหน่อยสาลี่ใช้ตัวเนี้ยของ Stila เนี่ย palette เนี้ยคุ้มมากคือแบบ เป็น palette ที่อยากให้ลงทุนอะ palette นี้รู้สึกจะประมาณพันไม่เกินพันห้าประมาณนั้นนะคะอยู่ราวๆพันห้านะคะ แล้วก็ตัวที่สาลี่มีเนี่ยก็คือ Stila Sunset นะคะ Convertible Color Lip and Cheek มันสามารถใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก แต่ว่าสาลี่ใช้แค่ที่แก้มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Sunset ซึ่งจะมีสี Patina Beach Blossom นะคะ Gabriella Camellia แล้วก็ Twilight Rose นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ จะมีอีก palette หนึ่งจะเป็นออกโทนชมพูมั้ง แต่ว่าสาลี่ชอบ palette นี้ชอบสีนี้เป็นพิเศษ เวลาลงที่แก้มเนี่ยสาลี่ลงที่แก้มวันนี้ด้วยนะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะว่าลงแป้งทับไป ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะแบบให้สีแบบคล้ายๆแบบเกาหลีสดใสดีอะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปาดให้ดู นี่ แล้วเวลาเราเกลี่ยมันก็ได้ลุคแบบสดใสเป็นเด็กๆดีค่ะชอบ แล้วก็คือสามารถผสมสีกันได้นะคะ อีกสีหนึ่งที่สาลี่ใช้ก็จะเป็นสีประมาณเนี้ย นะคะ สีตรงกลางเป็นสีที่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะมันอ่อนแต่ว่าสาลี่เอามาเบรกกันกับสีนี้บ้าง หรือว่าเอาไปผสมกับสีอื่นๆ คือเป็น palette ที่น่าลงทุนอะแล้วก็แบบ เป็นสีที่สวยทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดไปซื้อไซส์จริงอะอันนึงมันประมาณเก้าร้อยใช่ไหมสู้ซื้อประมาณแบบนี้ดีกว่า ไซส์จริงมันเยอะกว่าก็จริงแต่ว่า เราก็ใช้ตั้งนานนะกว่ามันจะหมด แต่ว่าซื้อแบบนี้เราได้หลายสีนะคะ ชอบมากๆเลยอันเนี้ย แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่แบบเกลี่ยง่าย ไม่มันจนเกินไปติดทนค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็เติมระหว่างวัน เติมทับแป้งแบบนี้เติมทับรองพื้นไม่เป็นคราบด้วย สามารถใช้มือลงก็ได้ แต่ว่าปกติสาลี่ก็จะใช้พวกแปรงลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Real Technique หรือไม่ก็ใช้แปรงลักษณะแบบนี้แต้มที่ แก้ม มันก็จะได้แบบความระเรื่อดูเป็นธรรมชาตินะคะ โอเค ผ่านไป ถัดมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ GINO McCRAY นะคะสาลี่พูดถึงบ่อยในไลฟ์มากๆเลย ก็เป็น The Professional Makeup Bronze and Gold Contour Brush นะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีไฮไลท์กับเป็นสี Bronzer นะคะ ปกติเราสีผิวเข้มกันอยู่แล้ว สาวผิวเข้ม เราไม่ค่อยใช้ bronzer กันสักเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้พวก contour กันซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดอยากหา bronzer ที่ราคาถูกย่อมเยาแล้วดี แนะนำตัวนี้เลยนะคะเขาจะมีสองสีด้วยกันมั้งในรุ่นนี้นะคะ สีที่สาลี่โชว์อยู่ก็จะเป็นสีที่เหมาะกับคนที่แบบมีผิวเข้มนะคะ อันนี้จะเป็น Sunset and Sunlight นะคะ มีอีกอันนึงสำหรับคนผิวขาวด้วย ถามว่าทำไมถึงชอบอันนี้ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันไม่เป็นฝุ่น แล้ว pigment มันชัดเจนเวลาที่แตะลงบนผิวของคนสีเข้มๆ มันเห็นนะคะ แล้วมันเป็น bronzer ที่สีสวยไม่แดงจนเกินไปนะคะ สามารถเอามาทำ contour ได้ด้วยสำหรับคนที่มีผิวคล้ำมากนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยชอบมากๆเลยเนื้อดี อย่างที่บอกว่าไม่เป็นฝุ่น แล้วก็ใช้ง่าย smooth เนื้อแบบ ใช้ดีอะเออนะ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์เนี่ยเขาจะเป็นไฮไลท์ออกแนวแบบเป็นไฮไลท์ที่ไม่ถือว่าพุ่งมาก แต่ว่าให้ความเป็นธรรมชาติอยู่ มันออกเป็นสีบรอนบรอน peach peach นะคะ ใครที่ชอบไฮไลท์เป็นธรรมชาติอันเนี้ยใช้ได้เลยนะคะ เป็นดูโอคู่หนึ่งที่ทำออกมาได้ดีสำหรับ GINO McCRAY นะ มีบางอันสาลี่ไม่ชอบสาลี่ก็บ่นแล้วก็ว่าเลย ก็มีแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบแนะนำแล้วก็เชียร์ให้ไปซื้อนะคะ ถัดมาเป็นในเรื่องของขนตากันบ้างขนตาล่างนะคะ ก็สาลี่ชอบใช้อันนี้ของ Dejavu ในเดือนที่ผ่านมาปกติสาลี่จะใช้ของ Clinique ใช่ไหม Bottom Lash ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันหมดหาซื้อไม่ได้ที่เคาน์เตอร์เขาก็ไม่แบบ restock กันสักทีนะ ก็เลยไปหาตัวนี้มาของ Dejavu ลักษณะหัวแปรงก็จะเป็นอะไรเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นซี่เล็กๆแบบนี้เอาไว้ทาขนตาล่างนะคะ ข้อติข้อเดียวของตัวนี้ที่สาลี่ใช้ก็คือตอนเปิดมาแรกๆอาทิตย์แรกเลยเนี่ยอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองเนี่ยตัวเนื้อมาสคาร่ามันจะเปียก แล้วเวลาที่ปัดขนตาล่างมันอาจจะเลอะง่าย เวลาที่เราขลิบตาใช่ไหมคะ ตอนที่มันยังไม่แห้งอะแต่พอเนื้อมาสคาร่าด้านในมันงวดนิดนึงก็คือจะปัดง่ายขึ้น ข้อดีของมันก็คือมันไม่ไหลมันไม่เยิ้มคือแดดร้อนๆมีเหงื่อยังไงมันก็ไม่ไหลนะคะ เวลาเช็ดทำความสะอาดก็เช็ดง่ายมากก็คือใช้น้ำเนี่ยเช็ดออกมันก็จะหลุดออกมาเป็นลิ่มๆนะคะ ก็ชอบอะอันเนี้ยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละตอนแรกๆอาทิตย์แรกๆอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเลอะง่ายนิดนึง ใครสนใจก็ลองไปดูได้ราคาย่อมเยาวถูกกว่าของคลินิกครึ่งนึงเนี่ยคลินิกเนี่ยประมาณห้าร้อยอันนี้สองร้อยห้าสิบเองจากเดจาวูนะคะหาซื้อได้ตามร้านวสันต์ทั่วไป ทีนี้ขนตาบนบอกหน่อยละกันเดี๋ยวจะมีคนถามว่าขนตาบนใช้อะไรปัดนะคะขนตาบนสาลี่ใช้อันนี้ค่ะของ Fairy Drops อันนี้เป็นรุ่นอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่มีชื่อรุ่นแล้วนะคะแต่ว่าเป็นแพ็กเกจสีสวยมากเลยสีมิ้นมิ้นแบบนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สาลี่ใช้ปัดขนตาบนวันนี้นะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของลิปสติกกันบ้างค่ะมีสามอันมาโชว์ในเทปวิดีโอนี้นะคะอันแรกเนี่ยจะเป็นของ Burberry จริงๆสองอันนี้สาลี่รีวิวไปแล้วนะคะก็เป็นของ Burberry กับของ Tarte นะคะของ Burberry เนี่ยจะเป็นรุ่น Velvet นะคะก็จะเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยแห้งแล้วก็เป็นเนื้อที่แบบ นุ่มละมุนใครใช้แล้วต้องชอบสาลี่ว่าลิปของ Burberry รุ่นเนี้ยข้อเสียก็คือสีใน range ของมันเนี่ยมีน้อยนะคะก็สาลี่ชอบอยู่เบอร์นี้ก็คือเบอร์ที่โชว์อยู่เนี่ยเบอร์ห้าสิบสามแล้วก็ชอบเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แบบชมพู rosewood หรือไงเนี่ยแหละนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา restock เมื่อไหร่สาลี่ก็จะไปเอาสีนั้นมาด้วยอีกหนึ่งสีนะคะเป็นเนื้อลิปที่แบบดีงามอันนี้ใครใช้แล้วต้องชอบสาลี่รับประกันเลยนะคะอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเนื้อมันแบบนุ่มๆแล้วก็ไม่ทำให้ริมฝีปากแห้งไม่ทำให้ริมฝีปากลอกด้วยนะคะใครที่มีริมฝีปาก sensitive แห้งมากๆสาลี่แนะนำดูลิปอะไรพวกนี้แทนลิปพวกแบบ Kat Von D พวกนั้นจะแห้งไปทีนี้มาพูดถึงของตัว Tarte นะคะตัวนี้เป็น Tarteist Lip Paint นะแล้วก็เป็นสี Delish สาลี่ทาบ่อยมากเลยเวลาไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนไปดูหนังอะไรแบบนี้ทาสีนี้บ่อยมากเพราะว่ามันเป็นสีที่แบบ ลงตัวพอดีอ่ะคือไม่ส้มจนเกินไป nude nude แล้วก็มีติ่งชมพูนิดนึงชอบมากเลยสีนี้นะคะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีร่องริมฝีปากลึกนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำให้เห็นชัดนิดนึงนะแต่ด้วยความที่สีมันสวยทาแล้วหน้ามันดูแบบสว่างมันดูแบบ bright แต่ว่าไม่ส้มจนเกินไปอ่ะเข้าใจใช่ไหมเวลาเราแบบทาลิปสีส้มจนเกินไปบางทีแบบ ไม่รู้ดิสาลี่ไม่ชอบอะไรที่มันส้มจ๋าไปอันเนี้ย กำลังดีค่ะสีสวยเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวสาลี่ลิงก์วิดีโอรีวิวไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างชอบมากๆแต่ก็อย่างที่บอกว่าทาไปแล้วมันจะเห็นร่องริมฝีปากชัดนิดนึงแล้วก็จะมีความแห้งนิดนึงนะแห้งพอๆกันกับพวกของ Kat Von D นั่นแหละ ใครทนของ Kat Von D ได้ก็คิดว่าน่าจะทนของตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะอีกอันนึงมาจากฝั่งของ Drugstore ก็คือตัวนี้ Kiss Me Harder by โฟร์ ยู ทู นะคะสาลี่ซื้อมาหลายสีด้วยกันยังไม่ได้แบบมารีวิวจริงจังแต่จริงๆเราพูดถึงบ่อยมากกับลิปรุ่นนี้ในไลฟ์ Facebook นะคะก็สาลี่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างมีบางสีไม่ชอบนะคะก็ตัวที่ชอบที่สุดเลยในบรรดาสีที่ซื้อมาทั้งหมดเลยนั่นก็คือเบอร์เนี้ยเบอร์ห้าสาลี่ทาไปในเทปรีวิวอันก่อนๆหน้านี้เรามีคนถามว่าสีอะไรก็คือสีนี้เนี่ยแหละเป็นเบอร์ห้านะคะสีลักษณะเดี๋ยวสาลี่ทาให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็แห้งนะคะถามว่าแห้งพอๆกันกับของ Kat Von D กับของ Tarte ไหมสาลี่ว่าตัวนี้แห้งกว่าแต่ด้วยความว่าสีเบอร์ห้ามันสวยจริงๆเวลาทาออกมาแล้วมันสวยจริงๆถ้าเทียบกับของ Delish สี Delish มันจะแบบออกส้มกว่ามั้งเดี๋ยวสาลี่เทียบให้ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะก็ ตัวอื่นอะแห้งแห้งเหมือนกันแล้วก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้เบอร์ห้าเนี่ยเป็นสีที่ทาง่ายที่สุดนะคะในบรรดาสีที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่า แตกน้อยที่สุดสีอื่นๆมีแตกไหมก็มีตัวนี้แตกน้อยที่สุดระหว่างวันโอเคก็ชอบแหละด้วยความว่าสีเขาสวยนะคะแต่ว่าใครที่ปากแห้งก็ระวังเอาไว้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้สีที่ทาบนริมฝีปากอันนี้เดี๋ยวเผื่อมีคนถามจะเป็นตัวเนี้ยพูดถึงบ่อยเหมือนกันนะคะเป็นของ Burberry เบอร์สอง เจ็ดเจ็ด Tea Rose นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดใครริมฝีปากแห้งอย่างวันนี้ตื่นมาสาลี่รู้สึกว่าริมฝีปากมันแห้งสาลี่ก็จะใช้อะไรที่มันเติมความชุ่มชื้นกลับไปนิดนึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคค่ะ หมดแล้วสำหรับของที่ชอบทีนี้มาถึงของที่ใช้แล้วไม่ชอบกัน ของที่ใช้แล้วไม่ชอบตัวแรกเนี่ยเป็นตัวนี้เลยของ Dove นะคะ เป็นที่ทารักแร้นะคะ Dove Sensitive twenty-four hour Invisible Solid ตัวเนี้ยนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบก็คือไปซื้อมาลองใช้ แล้วก็ตอนที่ลองใช้เนี่ยใช้ยังไม่ถึงเดือนเลย แล้วสาลี่ก็แบบหมุนขึ้น มันจะเป็นลักษณะหมุนขึ้นหมุนลงใช่ไหมนี่เพื่อนๆเห็นได้เลยว่ามันหัก หักคาแท่งอะค่ะ ตัว อันเนี้ย ตัวโลออนเนี่ยมันแบบหักแล้วร่วงลงมาเลยนะคะสาลี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ใช้ได้ไม่นานทำไมมันถึงแห้งแล้วหักนะคะ แล้วสาลี่เปิดมาปุ๊บมันหักเนี่ยมันตกพื้นแล้วมันใช้ไม่ได้มันแตกเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าสาลี่ไปหยิบอันที่แบบมันตั้งไว้บน ชั้นนานแล้วหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ว่าอันนี้ซื้อมาแล้วผิดหวังใช้ได้นิดเดียวมันหักแล้วนะคะ ก็มีแค่นั้นสิ่งที่ใช้แล้วไม่ชอบเหตุผลเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วไม่ชอบก็จะเป็นตัวนี้ของ IT นะคะ Bye Bye Under Eye Eye Cream นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยสาลี่ใช้สลับกันนะคะ ใช้ตัวนี้ตอนกลางวันใช้ตัวหนึ่งตอนกลางคืน สลับสลับกันใช้ ตัวนี้เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการทำให้ใต้ตา smooth ก็คือใครที่มีริ้วรอยใต้ตาหรือว่ามีเม็ดเม็ดขึ้นใต้ตาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้ smooth ขึ้นแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ง่ายขึ้น แล้วก็ลดอาการการแตกตัวของคอนซีลเลอร์ระหว่างวันสาลี่พบว่าเนื้อมันเนี่ย smooth จริง แต่รู้สึกว่า มันอาจจะผสมซิลิโคนหรือว่าสารอะไรสักอย่างที่เป็นตัวที่ทำให้ smooth อะ เป็นลักษณะแบบนี้ มันทำให้ smooth จริงนะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือตอนที่สาลี่ใช้เขาต่อเนื่องอะมันมีแบบผดขึ้นอะใต้ตาเป็นตุ่มๆอะแล้วก็คือรู้ได้เลยว่ามาจากอันนี้เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนไปใช้อันอื่นใช่ไหมคะ มีตัวเนี้ยใหม่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา รู้ได้เลยมันเป็นตุ่มเล็กๆนะคะ พอสาลี่เห็นตุ่มขึ้นปุ๊บสาลี่หยุดใช้เลย เพราะว่าสาลี่รู้ว่ามันอาจจะไปอุดตันผิวใต้ดวงตาเนี่ยทำให้มันเกิดอาการเป็นตุ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็อันนี้ใช้แล้วไม่ happy เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอาข้อมูลมาบอกกันนะคะ ใครใช้แล้วดีเห็นผลต่างสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คนที่แวะมาอ่านคอมเมนต์เขาจะได้ข้อมูลเพิ่มด้วยเนอะโอเค ทีนี้มาถึงเรื่องของหนังทีวีกันบ้าง ทีวีซีรีส์ที่สาลี่ติดเดือนที่ผ่านมาเดือนมีนาเนี่ยเป็นทีวีไทยนะ เป็นละครไทยเนี่ยแหละ ก็คือเรื่องเพลิงพระนางสาลี่เนี่ยแวะไปนอนบ้านแม่มาคืนนึงตอนที่ชาวไปสัมภาษณ์งานที่ไอร์แลนด์นะคะ ก็ไปนั่งๆเล่นๆดูแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเขาเปิดทีวีเรื่องเนี้ยละครเรื่องเนี้ยทิ้งเอาไว้นะคะ ก็ ดูดูครั้งเดียวแล้วก็แบบติดเลยนะคะเออชอบดูอ้ำเรื่องเนี้ยชอบดูอ้ำก็สาลี่ยังดูค้างไว้ยังดูไม่จบแต่ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเออชอบดูรู้สึกว่าอ้ำก็เล่นได้ค่อนข้างดีสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอามาบอกกันก็คือสาลี่พูดถึง Facebook Live บ่อยๆสาลี่ชอบทำ Facebook Live มากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้พูดคุยโต้ตอบกันกับคนดูอย่างทำวิดีโออย่างเงี้ยก็ชอบทำแต่ว่าก็เป็นสาลี่ที่นั่งพูดอยู่คนเดียวแล้วก็เดี๋ยวคนดูก็มาคอมเมนต์ให้ตอนหลังใช่ไหมแต่ว่ากับ Facebook Live เนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ มันได้ตอนนั้นเลยอะสาลี่พูดอะไรไปคนดูก็พิมพ์ตอบกลับมาตอนนั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบทำนะคะว่างๆเดี๋ยวจะมาทำไลฟ์บน YouTube บ้างเพราะว่าตอนนี้มันไลฟ์ได้แล้วใช้มือถือไลฟ์ได้แล้วบน YouTube ก็รู้สึกว่าเออเป็นโปรเจกต์ที่คิดว่าน่าจะทำในอนาคตมาไลฟ์บน YouTube บ้างนะคะมีแค่นี้แหละสำหรับเทปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อัปเดตนิดนึงสำหรับเรื่องการย้ายบ้านก็จะเห็นได้ว่า background ข้างหลังตู้ข้างหลังนะไปแล้วตอนนี้สาลี่ก็เก็บของเตรียมตัวจะย้ายบ้านเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านแม่ไปรอวีซ่าอยู่ที่นู่นนะคะก็ถ้าใครสงสัยเรื่องย้ายบ้านตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่สาลี่อาจจะยุ่งๆไม่ค่อยได้ทำวิดีโอมาโชว์สักเท่าไหร่ก็ที่หายไปเนี่ยก็เก็บของแพ็คของใส่ลังนั่นเองใครอยากติดตามสาลี่มากขึ้นสามารถไปกดไลค์เพจกันได้เพราะว่าทางนู้นเนี่ยบางทีสาลี่มาไลฟ์ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าไลฟ์มันไม่ต้องใช้เวลาตัดต่ออะไรก็คือนึกอยากจะคุยกับเพื่อนๆตอนไหนก็ไลฟ์กันได้เลยนะคะใครอยากคุยหรือว่าบางทีเอ๊ะเห็นพี่สาลี่หายไปจาก YouTube นานๆแล้วคิดถึงก็ลองไปดูได้ไปเช็คไลฟ์ในเพจของสาลี่ได้นะคะโอเควันนี้มีแค่นี้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะไปละบ๊ายบาย